ขอเจริญพร เช้านี้มาสะดุดใจกับคำที่โยมเขาพูดว่าเราไม่น่าจะรู้จักกันตั้งแต่แรกแล้ว เราไม่น่าจะรู้จักกันเลยตั้งแต่แรกแล้ว ไม่น่ารู้จักกันเลย คือคงเป็นคำแบบประมาณว่าทำงานร่วมกันสักพักหนึ่งคบกันสักพักหนึ่งนะอยู่ร่วมกันสักพักหนึ่งใช้ชีวิตร่วมกันแล้วรู้สึกว่าเจอข้อเสียของกันและกัน แล้วเราก็รับไม่ได้ แล้วก็บ่นว่าเราไม่น่าจะรู้จักกันตั้งแต่แรก วันนี้อาตมามองเห็น ยาหม่องแล้วก็ไม้ขีดไฟแล้วก็ไฟแช็กปากกาแปรงสีฟันเนี่ย ก็ทำให้นึกถึงว่า เราไม่น่าจะรู้จัก ไม่น่าจะรู้จักยาหม่องตั้งแต่แรกเลย มาทาโดนตาฉันโอ้โหมันแสบตาจริงๆไม่น่าจะเป็นความผิดของยาหม่อง เพราะว่า ถ้าเราไปทาผิดที่ มันก็คงจะแสบตา เราไม่น่าจะรู้จักไม้ขีดไฟเลยไอ้บ้านที่ถูกไฟไหม้หลังที่แล้วก็ไอ้ลูกสาวนั่นแหละเอาไม้ขีดไฟไปเล่นเผาบ้านตัวเองซะอย่างนั้น มันไม่น่าจะเป็นความผิดของไม้ขีดไฟ เพราะว่าไปใช้ผิดวิธีผิดเรื่องไฟแช็กก็เหมือนกันปากกาก็เหมือนกันนะเราไม่น่าจะรู้จักปากกาตั้งแต่แรกเลย ลบยากกว่าดินสอตั้งเยอะ ใช้ดินสอมาตั้งนาน เราไม่น่าจะรู้จักแปรงสีฟันเลย นะแปรงไปก็ทิ่มเหงือกทิ่มปากเรา ปากแตกไปหมดเหงือกพังไปหลายครั้งแล้ว มันไม่น่าจะเป็นความผิดนะของแว่นตาด้วยว่าอืมทำให้หนักทำให้เกะกะ ทำให้วุ่นวายตั้งเยอะ แต่เขาก็ทำให้เรามองเห็นโลกได้ชัดขึ้น ในมุมของคนสายตาสั้นสายตายาว เนี่ยท่านทั้งหลายทุกอย่างในโลกเขามีภาวะที่เขาเป็นอยู่ งั้นการที่คนบางคนบอกว่า เราไม่น่าจะรู้จักกันเลยตั้งแต่แรกแล้ว รู้จักเถอะโยมรู้จักคนทั้งโลกไว้นะรู้จักกันไว้ เมื่อรู้จักแล้วเนี่ยอย่างตอนนี้ท้องกำลังร้อง <laughs> ตอนเช้าท้องร้องเนี่ย ก็รู้จักว่าอ๋อท้องร้องเนี่ยแสดงว่าเราไม่ได้ฉันข้าวมาสิบเก้าชั่วโมงละสิบแปด สิบเก้าชั่วโมงมันก็เป็นธรรมดาก็แค่เอาอาหารใส่เข้าไปอย่าให้มากเกินอย่าให้น้อยเกิน เนี่ยเมื่อเรา ต้องรู้จักคนคนนั้นรู้จักเธอโยมต้องรู้จักเขาถ้าไม่รู้จักเขาเราจะปฏิบัติต่อเขาไม่ได้เราจะต้องรู้จักมีดที่มันแหลมคมที่สุดแต่จะอยู่กับมีดยังไงไม่ให้มันเดือดร้อนเรา เราจะต้องรู้จักคนทุกคนทุกคนทุกคนในโลกรู้จักให้หมดเลยว่าเขา กับเรามีความเหมือนกันคือ รักสุขเกลียดทุกข์งั้นเมื่อเราคบกับใครแล้ว บางครั้งสิ่งที่เราทำมันเป็นเหตุที่สร้างทุกข์ให้กับตัวเองด้วยแล้วก็สร้างทุกข์ให้กับเขาด้วย เขาก็ไม่พอใจเพราะเราก็แบบเดียวกับเขา นะเราคบ